สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ซื้อรถคันนี้อีกแล้วนะครับ อยู่บ้านลูกค้า ลูกค้าทำอะไรวะ เป็นอู่นะครับ ลืมเอากล้องมาเอาโทรศัพท์ถ่ายก็ได้ Honda Civic ปีอะไรวะ 01 นี่ทำเอกสาร <laughs> 0101 นะครับ คันนี้รถสวยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม เดี๋ยวดูรถ ให้พี่ตั้มดูรถ เอากล้องโทรศัพท์ถ่ายก็ได้กอไก่ขอไข่3151นะครับ หลักหมื่นหลักหมื่น ติดตามไว้ก่อนนะครับรถหลักหมื่นรถหลักหมื่น ก็ดูภายในตามสภาพนะครับยางใช้ได้เลยนะครับ มานี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเดี๋ยวรีวิวให้ดูใจเย็น นี่ภายในสวยนะครับ เป็น Honda Civic ปี 2001 ภายในสวยมากใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้ <laughs> ลืมเอากล้องมา คือบังเอิญมาเจอนะครับรถสวยนะครับรถสวย โอเค ด้านหลังมาดูด้านหลัง ตอนนี้ผมอยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่ เป็น Honda Civic Civic VTEC Left นะครับ ตัวนี้ สวยนะครับฝากระโปรงสวยนะครับ มาร์กเดิมอาร์คเดิม คือถ้าเอียงกันนะพี่ ทำอย่างนี้ เอ้ย
อ๋อ
อย่างนี้ เจ้าก็จะ
อ๋อ เขามีมิติเลยเขามีมิติอะคนไม่มันไม่มีมิติอะเนาะ
คนที่ลายตา
เจ้าตัวเนี่ย เห็นไหมเออ
เฮ้ยบตัดนะเว้ย
อ่ะ
บตัดนะเว้ย
มาตัดเลย
บตัดเลย
เอาเล่นแล้ว
อ๋อ เล่นเลยละบตัด
อืม
กระจกแท้นะครับ ทั้งหมดกระจกแท้เว้ยเฮ้ย
อืม
นี่ เฮ้ยเปิดฝากระโปรงนี่กระจกแท้ กระจกแท้ทั้งหมด มาดูห้องเครื่องดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวอะไรวะ ตาเหี่ยว
ใช่
ถ้าตาเหี่ยวเนี่ยมันจะแหลมแหลมนะครับ
อืม
หน้าก็จะแหลมอันนี้คล้ายๆว่าเป็นตาโตอยู่
อืมแมน
ก็คือคล้ายๆแปะยิ้ม
อืม
เป็นเครื่อง VTEC 1.7 แต่ว่ามึงค้ำมันนะ นี่ รถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ฝากระโปรงสวยนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็นี่เพจ Honda สวย เพจ Honda
ลายตาบนนะ
<laughs> รถสวยครับรถสวย บอกเลยว่าหลักหมื่นนะครับหลักหมื่น ภาษีต้องต่อ
ตาโบส พอมาขอค่าแนะนำเด้อ
<laughs>
ใส่เมาเยอะ
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายบ้านลูกค้านะครับซื้อที่บ้านลูกค้าเลยนะครับตรงนี้อันนี้แหละรถบ้านจริงๆนะครับรถบ้าน ซื้อฮอตบ้าน บ่ซื้อบ้านลูกค้าด้วยซื้อรถ
มาซื้อบ้านมาซื้อบ้าน
ซื้อรถ
บ้านมาซื้อ
เอาไปให้นะ
รถสวยครับรถสวย
ก็สวิตให้ลูกค้าเบิ่งนะ
ฮะ นี่ทำเล่มอันนี้ไง
ภาษีลูกค้า
อันนี้ทำเอกสารนะครับจัดซื้อเลย ก็ถือว่ารถสวยนะครับเคสนี้ เอามาจากไหนครับเนี่ย ผู้ใดแนะนำมา
ลูกชายครับ
อ๋อลูกชายเพิ่น
ลูกชายเขาขาย
ลูกชายขาย แต่ลูกชายขอค่าแนะนำ
แม่ครับพอรีแบนนึง
<laughs> เล่มมีอะไรวะ
หน้ารถ
เดี๋ยวให้ดูเล่มครับเดี๋ยวให้ดูเล่มมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ ภายในดูภายในข้างหลังดูภายในข้างหลัง
นั้นก็ยางอ้อมรถมันลายตาเลยนะ
นี่ เดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ยวไปรีวิวพอแล้วพอแล้วพอแล้วมานี่มานี่
บู
<laughs> บอกเลยครับคันนี้นะครับหลักหมื่นเท่านั้นนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ Honda Civic ปี 2001 นี่ภายในสวย
เนี่ยอันเนี้ยทอง
เนี่ยทองเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้ง4บานใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็ภายในสวยพวงมาลัยสวยนะครับรถบ้าน รถบ้านเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ถ่ายยังวะ
ยัง
รถบ้านจริงๆนะครับรถบ้านจริงๆมาแล้วจิ มันบอก
บ่แม่น
เดี๋ยวจะต้องไปเพื่อเดี๋ยว รถค้านเดี๋ยวบอกให้มันเป็น
เข้ามาตลาด
ไป มาตลาดเลยเนาะ เขาค่อยง่ายดี จะต้องมาเข้าบ้านเลย
โอเค
โอเคปิดคลิป